ตรงเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันขึ้นมารูไหนกันหรือเปล่านะแต่ยังไม่มีใครออกมาเลยอ่ะ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย โอ้โห ขึ้นมากันทางนั้นเหรอ ขึ้นมากันทางนั้นเหรอ มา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  นี่ครับทุกคนสิ่งที่ไอ้หมวกแดงได้มานะก็เป็น บ่วงพญานาคานะหรือว่าบ่วงพญานาคนะ เม็ด หรือว่ากี่เม็ดเนี่ยมีทั้งสีแดงสีเขียวเนี่ยทุกคนผมจะขึ้นรูปให้ดูนะก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์หรือว่าโทรมาถามผมได้เลยนะคือสวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็ กลับมาถ่ายคลิปแล้วนะเนื่องจากหายไปเป็นเกือบสองอาทิตย์ได้แล้วก็วันนี้ ผมจะพาทุกคนมาดู ก็คือไอ้หมวกแดงนะที่ผมไม่ได้เข้าป่าไม่ได้มาหามันนะมันมาเจอกับผมเมื่อวาน เมื่อลืนหรือว่าเมื่อวานเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะมันอ่ะพาผมเดี๋ยวผมได้ทุกคนไปดูนะเพราะว่ามันเจอเพื่อนใหม่ทุกคนเพื่อนใหม่ของมันนี่ อยู่นี่ในร่องห้วยนี่เลยนะเราต้องตามร่องห้วยนี้ขึ้นไปข้างบนนู่นนะไอ้หมวกแดงมันก็รอผมไว้แล้วแหละเพราะว่าผมนัดกับมันเมื่อวานแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา พอจะเห็นไหมทุกคน บ่ายสองกว่าแล้วนะผมเพิ่งมานะหมวกแดงมาน่าจะเที่ยงกว่าแล้วแหละแล้วก็วันนี้ ผมจะมีของมาให้ทุกคนดูนะมาบูชาด้วยนะของที่ไอ้หมวกแดงได้มาใหม่ๆทุกคนไปไปดูกันนี่ครับทุกคนสิ่งที่ไอ้หมวกแดงได้มานะก็เป็น บ่วงพญานาคานะหรือว่าบ่วงพญานาคนะ นี่บ่วงพญานาคก็คือมันได้มาใช่ไหมผมก็จะ เอาไปทำเป็นกำไลนี่นะทุกคนกำไลข้อมือนะ มีกำไลข้อมือนะตอนนี้ทำได้มาอยู่สามอันนะตอนนี้มีอยู่สามอันตอนนี้แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งคนผมวันนี้ผมยังไม่ได้เอามานะเพราะว่า ผมได้ของมาใหม่นี่ผมเก็บไว้ในบ้านอยู่สี่เม็ด หรือว่ากี่เม็ดเนี่ยมีทั้งสีแดงสีเขียวเนี่ยทุกคนผมจะขึ้นรูปให้ดูนะก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์หรือว่าโทรมาถามผมได้เลยนะคือของจากเมืองบาดาลนะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่าใครพาไปเก็บ ใครแบบรู้ว่าตรงไหนมีนะวันนี้ผมจะบอกทุกคนว่าไอ้หมวกแดงอ่ะเพื่อนใหม่ของมันนะนะ ได้พาไปเก็บนะทุกคนเดี๋ยวไปกันเลยครับทุกคน นี่แล้วก็วันเนี้ยผมก็มีหลายเรื่องนะที่จะบอกเพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาก็เป็นอาทิตย์อะนะไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนดูนะแล้วก็อย่างหนึ่งคือ ผมจะมาให้ของไอ้เจ้าหมวกแดงนะ ก็คือนะ ที่มันหายไปหลายวันหรือว่าผมหายไปหลายวันวันนี้มันก็ไปหาลุงเสก คือในเมืองลุงเสกนะได้ปลอดภัยแล้วแหละ ปลอดภัยจากคนที่เคยล่ามันนะนะ ผมก็ก่อนจะจากกันนะผมจะให้ของดีมันไปก่อนนะทุกคนนี่ ผมจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูแล้วกัน นี่ทุกคนดูนะ แล้วก็มีเขี้ยวหมูด้วยนะ ซึ่งผมไม่รู้นะว่า ครั้งก่อนนู่นที่ผมให้ไปนี่มันเก็บไว้ไหนนะแต่นี่คือผมจะให้มันใหม่นะนี่ก็คือเขี้ยวหมูนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอามาขายเลยเพราะว่าเราต้องไปหาจากลุงเสกอีกนะ ก็ต้องรอนะถ้าสนใจก็ทักมาจองได้ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมก็ต้อง ไปถามลุงเสกว่ามีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง นี่ทุกคน เบี้ยแก้นะนี่เบี้ยแก้นี้กันน้ำนะผมทำมากันน้ำแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ มีของอยู่ไม่กี่ชิ้นของในตัวผม แล้วก็มี เหรียญพญาครุฑนะทุกคนนี่นะ เหรียญรอเก้านะ เหรียญพญาครุฑนะผมจะให้มันไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหล็กไหลนะทุกคนนี่ เหล็กไหลก้อนใหญ่นะทุกคน ก้อนใหญ่กว่าชุดก่อนๆนู่นอ่ะอันนี้ผมไปทำมาใหม่นะให้มันก้อนใหญ่ไปเลยถ้าเป็นก้อนชุดก่อนๆก็ประมาณนิ้วโป้งได้นะประมาณนิ้วโป้งผมเนี่ย ทีนี้ก็เป็นอีกขนาดหนึ่ง ก็ตอนนี้มีของนะทุกคนสิบกว่าเม็ด นะถ้าสนใจก็ โทรมาสอบถามผมได้เลยนะ นี่นี่คือของที่ผมจะให้หมวกแดงมันนะ รวมๆกันแล้วประมาณสี่ชิ้นแล้วก็ผมสร้อยนะสร้อยนี้ ได้มาจากแม่ทิพย์ให้ผมนะผมก็เลยตอนแรกอ่ะผมจะเอาละสร้อยนี้แต่ให้หมวกแดงมันดีกว่าเพราะว่ามันก็ต้องไป เราได้เจอกันน้อยแล้วแหละหลังจากนี้นะเราจะได้เจอกันน้อยแล้วแหละ เพราะว่ามันต้องไปอยู่กับอาจารย์เสกไง นี่เลยเส้นนี้เลยที่ผมจะมานะ ซึ่งมีน้ำนะช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วนะ ก็มีน้ำเป็นเรื่องปกติ อ้าว มารอแล้วเหรอ โอ้โหไม่เจอกันนานเลยนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปกันนานเลยอะ สบายดีป่ะ
สบายดี
เออแป๊บหนึ่งก่อนจะพาไปนะ คือมึงจะไปอยู่กับลุงเสกแล้วดิ
เออ
เออเดี๋ยวว่างๆก็กลับมาหากูด้วยนะเว้ยมีคนคิดถึงเข้าใจป่ะ
โอเค
นี่ก็หมวกใบใหม่นะทุกคนถ้าเจ้าของที่ให้มาก็น่าจะรู้นะว่าเป็นหมวกของใครนะผมจะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ มีคนให้มานะ เรื่องนี้คืออะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
มีเลขด้วยนี่ สี่ห้าสามเหรอ เลขอะไรวะ เออนี่หมวกแดง ของ ไปอยู่กับลุงเสกมึงต้องใช้ของในนี้แน่นอนแหละ ไหนดูดิมีอะไรบ้างดูดิ ดีเปล่า มีของแร่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย โอเคเปล่า
โอเค
ได้นะ ใส่ไปเลยใส่ไปเลย เออใส่ไปเลย โอ้โห โอเค นี่ทุกคนดูนี่นี่ไหนไหนไหน แล้วก็มีเขี้ยวหมูด้านหลังนี่นะ โอเคหมวกแดงวันนี้ มึงจะพากูไปดูเหรอว่า มึงเอาจี้เม็ดนั้นมาจากไหนวะฮะ จี้เม็ดที่มึงพามึงให้กูรอบนั้นมึงเอามาจากไหนวะ
มันต้องลงไปเอาที่ ไปใต้เมืองใต้บาบาดาล
มึงบาดาลน่ะเหรอ
เออ
แล้วมึงจะลงไปเหรอเนี่ย
อืม
และที่มึงว่านี่ โอ้ยมึงนัดกับใครไว้วะ
มันเป็นคนพากูลงไปอ่ะ
เป็นคนพามึงลงไป
เออ
อีกไกลไหมเนี่ยเราเดินกันอะ
ข้างหน้านี่
ข้างหน้านี้เหรอ มึงนำดิกูไม่รู้นำไปนำไป ดูนิ้วผมให้สร้อยมันที่แบบ ดูขลังไปเลยนะ
จะเรียกมันดีกว่าเรียกเลยนะ
เรียกเลยเหรอมันอยู่แถวนี้เหรอ
เออ
ลองเรียกดูดิ
เฮ้ย มึงอยู่ไหน
เฮ้ย มึงได้ยินเปล่า
ได้ยิน
ฮะ
ได้ยินมึงอยู่ไหน
อ๋อนู่นไง
โอ้
ใครวะนั่นน่ะ
เออกูมาแล้ว
สวัสดีครับ
มา
สวัสดีครับผม ใครมึงรู้จักป่ะ
คนพาที่คนที่พากูลงไปเอานั่นแหละ
อ๋อมึงมึงมึงเข้าไปคุยกับเขาก่อนเลยไป บอกว่ากูมากับมึงเป็นเพื่อนมึงไปไปเจรจากันให้รู้เรื่องก่อน เดี๋ยวกูยังไม่เข้าไปแล้วกันไปคุยกับเขาก่อน ไฟประมาณเดียวกันเลยนะทุกคน เห็นกันนะทุกคน โอ้โหตอนนี้คือแมลงเยอะมากๆเลยนะตัวผม
ต้องลอง
มันเจรจาอะไรกันวะ ว่ายังไง
ลุงเขาบอกว่ามึงจะเอากี่เม็ด
อะไรนะ
ลุงเขาบอกว่ามึงจะเอากี่เม็ด
อ๋อไอ้หนุ่มนั่นถามเหรอ
เออ
แล้วแต่มึงจะเอาขึ้นมากี่เม็ดอ่ะ เขาจะให้เหรอ หนุ่ม
อะไร
จะให้เหรอ
เออ
โอเคงั้นนำไปเลย ไปไปไปมันต้องทำไงวะ ซึ่งน้ำตรงนี้นี่ผมเคยมาอยู่นะแล้วก็บ่อนี้เป็นบ่อน้ำใหญ่นะทุกคน
ต้องลงไปข้างล่างอ่ะ
บ่อน้ำกลมๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายทุกคนดูนะว่าเป็นบ่อแบบไหน ก็เป็นบ่อน้ำประมาณเนี้ย นะ ลงไปในนี้เหรอ
เออ
โอเคแล้วแล้ว เออแล้วผมต้องลงไหมอ่ะฮะ
นะ
กูต้องลงป่ะ
มันจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้ใจ
เอองั้นเดี๋ยวกูรอดูแล้วกันนะ ลงเลยเหรอลุงไอ้หมวกแดง ซอยเก็บไว้กูก่อน
ไปยัง
เดี๋ยวมันจมน้ำหายมา โอเคเดี๋ยวฝากไว้ที่ผมก่อนนะสร้อยนี้ ไปพร้อมแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวรอดูเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมรอตรงนี้แล้วกันนะ โอ้ยดูเอาแล้วว่ะ น้ำลึกไหมเนี่ย
นึกดิ พร้อมยังพร้อมไป
แล้วทุกคนลงไปแล้วนะ เรียบร้อย ผมต้องรอนานไหมเนี่ย ลงไปแล้วว่ะ มันเป็นไงดิ โอ้โหแมลงเยอะมากๆเลยนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าลงไปนานหรือเปล่านะทุกคน ที่ผมไม่อยากลงไปเพราะว่าผมกลัวว่าจะ กั้นหายใจไม่ไหวอะไรเพราะว่าอาจจะลงไปนานด้วยนะเนี่ย โหถ้าเป็นป่านนี้ผมน่าจะขึ้นมาแล้วแหละ เดี๋ยวรอไปก่อนนะรอพวกมันขึ้นมาก่อน ตอนนี้ก็ เงียบเลยนะดู โอเคทุกคนงั้น ก็คงต้องรอไปสักพักหนึ่งนะเพราะเงียบไปเลยตอนนี้ ถ้ามันขึ้นมาหรือว่ายังไงผมจะถ่ายคลิปให้คุณดูแล้วกันนะไปกันครับ ทุกคนครับ ตอนนี้คือ ผมอะนะนั่งรอพวกมันยังไม่ขึ้นมาเลยนะทุกคนดู คือนั่งรอประมาณ ก็เมื่อกี้ตอนที่ผมมาบ่ายสองกว่านะ นี่ก็เกินครึ่งแล้วอะประมาณ ลงไปสิบกว่านาทีแล้วแหละ ต้องรอดูแบบ ผมไม่รู้ว่าจะขึ้นมากันได้หรือเปล่านะทุกคนเพราะว่า ไอ้หมวกแดงมันก็ลงเป็นครั้งที่สองของมันด้วยนะที่มันบอกผมนะ ก็ทุกคน อันนี้ก็ผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะจนกว่าพวกมันจะขึ้นมานะทุกคนไปกันครับ ทุกคนตอนนี้ผมย้ายที่มาดูแล้วนะ ซึ่งยังไม่มีใครขึ้นมาในน้ำเลยตรงเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันขึ้นมารูไหนกันหรือเปล่านะแต่ยังไม่มีใครออกมาเลยอ่ะ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย โอ้โห ขึ้นมากันทางนั้นเหรอ ขึ้นมากันทางนั้นเหรอ มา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  โอ้โหทุกคนเลย ซึ่งผมไม่รู้นะว่าขึ้นมากันได้ยังไงนะ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน เดี๋ยว รอพวกเขาขึ้นมากันก่อนนะ เหนื่อยเปล่า โอ้โหท่าทางน่าจะเหนื่อยนะ อ๋อพักก่อนพักก่อนพักก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ตายอ่ะ
โอ้โหนั่งลงนั่งลงลุงนั่งลงก่อน โอเค โอ้ท่าทางน่าจะเหนื่อยนะ อ๋อ โอ้โหทุกคนแมลงเยอะมากๆเลยนะ
รอบนี้ได้เป็นสิบเมตรอะ
อะไรนะ
รอบนี้ได้เป็นสิบอะ
รอบนี้ได้เป็นสิบ
อ๋อ
อยู่ไหน ไม่ต้องออกมาหรอกไม่ต้องออกมา ลุง ไอ้นุ่มไอ้นุ่มออกไปก่อนขอบใจมากนะเว้ย
เออ
แล้วแล้วต้องการอะไรหรือเปล่าของกินของอะไรเนี่ย
ไม่ต้องการหรอก
ไม่ต้องการเหรอ เออถ้าต้องการก็บอกนะ ขอบใจมากๆขอบใจมากๆไปไปนะ
ผมไปก่อนนะลุงโอเค
มึงเรียกเขาลุงเลยเหรอ ไป ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมเอาของกินมาให้ด้วยนะ โอเคโอเค มา มึงไง รอบนี้ได้เยอะเลยเหรอ
เออ
ลุงแกไปยังวะ ทำไมมึงเรียกแกว่าลุงวะไม่เข้าใจ ทั้งที่แบบอายุนี่กูบอกเลยไม่ไม่ถึงกูแน่นอน ตามมาตามมา โอ้ยทุกคน โอเคงั้น คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะแค่พามาดู จุดที่พวกผมไปเอานะ หมดแรงนะสองมือ เขียวๆนี่ไม่ใช่นะเขียวๆนะของกูนะ โอเค งั้นเดี๋ยวมึงกลับยังอ่ะ
ดูก่อนแล้ว
กลับแล้วเหรอ
เออ
เออโชคดีนะ
เออ
เดี๋ยวกูกลับก่อนเริ่มกลับทางไหน
ต้องขึ้นไปถึง
อ๋อทางนี้เหรอ โอเคงั้นโชคดีฝากบอกลุงเสกด้วยว่ากูคิดถึงนะ โอเคโอเคโชคดี เออขออภัย มึงจะเก็บไว้สักหน่อยแม่มาให้กูสักหน่อยก็ได้มา เดี๋ยวกูไปต้องไปทำกรอบอีกมามามาส่งมา โหรอบนี้ไม่สวยว่ะทุกคน สวยสวยสวย โอเคโอเค เดี๋ยวกูเลี้ยมกรอบเสร็จเดี๋ยวมาส่งให้นะ โอเคทุกคนงั้น ผมก็คงต้องกลับแล้วแหละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่าทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน